ชีวิตนี้สั้นกว่าที่จะเครียดค่ะ หลายคนคิดว่าตัวเองนี้ชีวิตจะยืนยาวนะคะ แต่หลายคนก็คิดว่าตัวเองนั้นไม่รู้จะอยู่ไปทำไม เครียดจนไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆคิดว่าชีวิตเรามันไม่ได้ยาวนานอย่างที่เราคิดไว้ว่าเราจะอยู่100 ปีหรือ 120 ปีนะคะ เพื่อนๆทุกวินาทีทุกลมหายใจของเรา เราสามารถสร้างความสุขได้ค่ะ อย่าไปเครียดเลย เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หลายคนจะคิดอย่างนี้ แต่จริงๆอ่ะมันผ่านไปก็จริง แต่ทำไมเราทำไม่ได้ ใจบอกว่าผ่านไป เดี๋ยวก็ผ่านไป แต่ใจลึกๆรู้อยู่แก่ใจตัวเองอ่ะทำไม่ได้นะคะ สิ่งแรกมาใช้ชีวิตตัวเองให้คุ้มค่าก่อนค่ะ อะไรล่ะที่ทำให้เราคุ้มค่ากับที่ควรจะทำให้เรามีความสุข ความสุขต้องมาก่อน อื่นๆมาทีหลัง หลายคนอาจจะคิดว่ามีเงินก่อนค่อยมีความสุขจริงๆ ขณะที่เราหาเงิน เราทำงาน เราทำอะไรก็แล้วแต่ ระยะทางที่กว่าจะได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำ เราก็มีความสุขได้ค่ะ มีความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ขณะที่เราทำงาน ขณะที่เราทำไปทุกลมหายใจที่เราดำเนินการเราก็มีความสุขได้ค่ะ เงินชอบคนมีความสุข ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีความสุข เงินเขาน่ะ เขาจะรู้ใครมีความสุขเขาจะวิ่งไปหาคนนั้นนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆมัวแต่จุ้นหาแต่เงินแล้วก็เครียด ความเครียดก็จะมาเพิ่มเงินก็จะหายไป Dr.Darling เคยเจอนะคะ เครียดกับคนอื่น เครียดไปเครียดมา เงินก็จะหายไป เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งหลัก เราไม่ได้ตั้งตัวอยู่ๆมันก็หายไป หายแบบไม่มีสาเหตุด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นตามที่เราคิดเลยค่ะว่าถ้าเราเครียดเมื่อไหร่เงินเราจะหายไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะคะ รู้เท่าทันค่ะ มีความสุขเงินก็จะไหลมาสนุกสนานมาก มาทุกทาง มาทุกที่ที่เรามีความสุข เขาจะมาหาเราเองนะคะ แล้วก็มาเพิ่มเรื่อยๆ เพราะเราความสุขเราเพิ่มเงินก็จะมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่สองพักผ่อนค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ มัน error ค่ะ งานเราก็ทำได้ไม่มีประสิทธิภาพ สิ่งที่เราอยากได้ก็ไม่ได้ค่ะ เผลอๆชีวิตไปก่อน สุขภาพไปก่อน คนรอบข้างความสัมพันธ์ไปก่อน สุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ ต้องระวัง เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ทำอะไรแบบไม่ได้คิดถึงความสุขของตัวเอง ไม่ได้ห่วงถึง การที่อยากจะไปเที่ยวไปพักผ่อนทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อที่จะอยากได้เงินนอกเวลาเราก็ต้องสละเวลาแทนที่จะได้ไปพบเพื่อนสนุกสนานทำแต่งานนะคะสุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยเพื่อนก็ไม่ได้เจอชีวิตก็ไปก่อนละล่าสุดนะคะคนใกล้ตัว Dr.Darling อยู่ๆก็เสียชีวิตไปแบบกระทันหันนะคะถามไปถามมาก็คือทำงานไม่ได้พักผ่อนคิดว่าตัวเองทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อลูกสุดท้ายก็ป่วยแล้วก็เสียชีวิตไปเลยค่ะนี่แหละค่ะเพื่อนๆที่อายุมากแล้วก็กลับมาไปเที่ยวพักผ่อนให้ตัวเองสบายอกสบายใจนะคะสุดท้ายปล่อยวางค่ะปล่อยวางนี้จำเป็นที่สุดเลยบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะไปบังคับไม่ให้มันเกิดมันก็เกิดของมันอย่างนั้นแหละค่ะทั้งดีทั้งไม่ดีแต่เราก็ปล่อยวางไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายมันเกิดได้มันก็ต้องดับได้ถ้าเราไปสนใจมันมากเกินไปทำให้สุขภาพจิตเราเสียทำให้เราเครียดมันก็ไม่คุ้มค่ะนี่แหละค่ะทุกคนต้องรู้ตัวเองนะคะหายใจออกหายใจเข้าฝึกสมาธิแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อที่เราหายใจเข้าไปอ่ะมันเป็นควันพิษนะนี่แหละค่ะแค่ลมหายใจนี่แหละค่ะเราสามารถที่จะมองเข้าไปลึกๆในร่างกายของเราได้ดูลมหายใจตัวเองดูความสุขของตัวเองปล่อยวางนะคะอย่าลืมนี่สำคัญมากถ้าปล่อยวางได้ชีวิตจะสดชื่นสดใสใหม่ๆมันอาจจะยังห่วงอยู่พอเราฝึกไปบ่อยๆนะคะเราก็จะสละมันไปขอให้มีความสุขทุกลมหายใจนะคะความสุขสร้างเองได้ไม่ต้องรอใครมาให้เราเราสร้างของเราเองได้ค่ะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขด้วยกันทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ